น้อมศิระนบเกล้าบังคม พระเดชบวรอุดมเด่นร่า พระเกียรติขจรชมโลกชื่น พระยศยิ่งแกร่งกล้าก่อเกื้อพระสบนิกร สืบสถาพรหน่อเนื้อจักรี สืบรักสืบภักดีลาดซอง สืบพระราชดำริมี ตามต่อ สืบลากสืบวงพล้อง เทิดถ้อยสดุดี อัญชลีพระมิ่งเกล้าราชัน บรมราชสมภพสันพรั่งพร้อม ประโคมแข่งแต่งพลันพลาวระยิบ ถวายพระพรชัยน้อมผ่านฟ้าสำราญเกษม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกนิพนธ์ศรีตบุตร นายกสมาคม พรั่งพร้อมคณะกรรมการ คณะศิษย์เก่าบวรนิเวศ ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จ พระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก